กำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ แถมยังประกาศจ่ายปันผลครั้งแรกอีก จากที่เคยได้ยินว่าขาดทุนหนักๆมาก่อนเนี่ย Kuaishou เขาพลิกกลับมาได้ยังไงคะเนี่ย คือมันต้องมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่แน่ๆ เบื้องหลังความสำเร็จของยักษ์ใหญ่วิดีโอสั้นรายนี้ วันนี้นะคะเราจะมาลองสืบค้นเรื่องราวของ Kuaishou เทคโนโลยีกันค่ะ แต่ว่าจะมองผ่านแว่นของนักลงทุนเน้นคุณค่า หรือ value investor ดูซิว่าเอ่ออะไรคือเครื่องยนต์ขับเคลื่อนธุรกิจเขา แล้วก็อะไรคือความเสี่ยงหรือแบบหลุมพรางที่ต้องระวัง แล้วณจุดนี้เนี่ย Kuaishou น่าสนใจแค่ไหนกัน
ใช่ครับ เราจะมาดูกันแบบรอบด้านเลยนะครับ ตั้งแต่ว่าเอ่อธุรกิจเขาเป็นยังไงทำอะไร มีความได้เปรียบตรงไหน แล้วก็ดูเรื่องทีมผู้บริหาร ความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็แน่นอนเรื่องมูลค่าด้วยครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลย
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ แบบพื้นฐานเลย Kuaishou นี่เขาหาเงินจากอะไรเป็นหลักคะ
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่ สาม แกนหลักสำคัญครับ แกนแรกที่ใหญ่สุดเลยนะ คือโฆษณาออนไลน์ หรือ Online Marketing Services อันนี้สัดส่วนเยอะสุดครับ ประมาณเอ่อห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ได้ในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเนี่ย ซึ่งถ้าดูรายได้รวม คิว สอง นะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบห้า พันล้านหยวน โตขึ้นมา สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้าเลย
โห โตเยอะนะคะ
ใช่ครับ แล้วส่วนของโฆษณาเนี่ย คือมันกลับมาเติบโตได้ดีมาก เป็นผลจากที่เขาปรับปรุงตัวสินค้าโฆษณาเองด้วย แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการเอา เอ ไอ เข้ามาช่วย
เอ ไอ ช่วยเรื่องโฆษณา
ครับ ช่วยจับคู่โฆษณากับคนดูให้มันแม่นขึ้น ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแกนที่สองล่ะคะ
แกนที่ สอง ก็คือ Live Streaming ครับ อันนี้สัดส่วนประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่ารักษาระดับรายได้ไปได้เรื่อย ๆ นะครับ ไม่ได้หวือหวามาก แต่ก็สำคัญ แล้วก็แกนที่ สาม อันนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลย คือบริการอื่น
บริการอื่น ๆ นี่รวมอะไรบ้างคะ
ๆ หลัก ๆ ก็คือ e-commerce บนแพลตฟอร์มเขาเอง แล้วก็มีธุรกิจ เอ ไอ ตัวใหม่ชื่อ Kling ด้วยครับ สัดส่วนรวม ๆ กันประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอัตราการเติบโตนี่สูงมากนะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เทียบปีก่อนเลย
โห โตแรงมาก
ใช่ครับ โดยเฉพาะฝั่ง e-commerce เนี่ย ถ้าเราดูตัวเลขยอดขายสินค้ารวมหรือที่เรียกว่า จี เอ็ม วี นะครับ มันใหญ่มาก แล้วก็ยังโตเร็วอยู่เลย คิว ทู ปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเนี่ย จี เอ็ม วี อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า พันล้านหยวน โต สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย ครับ
เกือบ สามแสนหกหมื่น ล้านหยวนในไตรมาสเดียว อืม แสดงว่าคนดูวิดีโอไปช้อปปิ้งไปนี่เยอะจริง ๆ นะคะเนี่ย แล้ว เอ ไอ Kling ที่ว่านี่คืออะไรนะคะ เริ่มมีรายได้แล้วด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ Kling มันเป็น เอ ไอ ที่ช่วยสร้างวิดีโอเลย คือเน้นสำหรับใช้ในเชิงพาณิชย์ พวกวิดีโอโปรโมทสินค้า คอนเทนต์สั้น ๆ อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งใน คิว ทู ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มสร้างรายได้แล้วนะ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านหยวน ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับการหาเงินจากเทคโนโลยี เอ ไอ โดยตรง
น่าสนใจมากค่ะ พอรายได้เขาเติบโตดีแบบนี้ มันส่งผลต่อกำไรยังไงบ้างคะ เห็นว่าทำสถิติใหม่กันเลย
ถูกต้องครับ เรื่องกำไรนี่ดีขึ้นชัดเจนมาก กำไรขั้นต้นหรือ gross profit ใน คิว สอง ปี สอง พันยี่สิบห้า นี่ พุ่งไปแตะ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ ส่วนกำไรสุทธิที่ปรับปรุงแล้วหรือ adjusted net profit ตัวเลขที่นักวิเคราะห์ชอบดูกัน เพราะมันตัดรายการพิเศษออกไปเนี่ย ก็ทำสถิติสูงสุดใหม่รายไตรมาสเลยที่ ห้าจุดหก พันล้านหยวน
อืม
และที่สร้างความฮือฮาพอสมควรเลย ก็คือการประกาศจ่ายปันผลพิเศษครั้งแรกด้วยครับ ศูนย์จุดสี่หก ดอลลาร์ฮ่องกงต่อหุ้น
จ่ายปันผลครั้งแรกนี่เป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเลยนะ ว่าบริษัทน่าจะผ่านจุดที่ต้องแบบเผาเงินลงทุนหนัก ๆ ไปแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่สร้างกำไรได้แบบยั่งยืนมากขึ้นจริง
กำไรขั้นต้นเกินครึ่งนี้น่าประทับใจมากเลยค่ะสำหรับธุรกิจแพลตฟอร์ม แล้วฐานผู้ใช้งานล่ะคะ ยังเหนียวแน่นดึงดูดคนได้อยู่ไหมคะ ท่ามกลางการแข่งขันที่แบบดุเดือดมาก
ๆ ตัวเลขผู้ใช้งานยังแกร่งมากครับ ถ้าดูผู้ใช้งานรายวันหรือ D A Us นะครับ Daily Active Users คือคนที่เข้าแอปทุกวันเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้า ล้านคน
ๆ สี่ร้อย กว่าล้านคนต่อวัน
ครับ แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยนะ plus สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อน ส่วนผู้ใช้งานรายเดือนหรือ M A Us ก็ประมาณ เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านคนครับ
อืม
อืมแต่ที่ผมว่าน่าทึ่งกว่าจำนวนคน คือเวลาที่เขาใช้บนแอปครับ เฉลี่ยต่อวันนี่สูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นาที
ร้อยยี่สิบเจ็ด นาที เกือบ สอง ชั่วโมงเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ คือการที่คนใช้เวลานานขนาดนี้แหละครับ มันเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ยอดขาย e-commerce หรือ จี เอ็ม วี มันโตได้ดีต่อเนื่องไงครับ เพราะมีโอกาสเห็นสินค้า มีโอกาสดูไลฟ์ มีโอกาสตัดสินใจซื้อมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวเลข จี เอ็ม วี ครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ก็โตไป สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว มันยิ่งตอกย้ำว่า เออ แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นเนี่ย มันยังเป็นเครื่องมือกระตุ้นการซื้อที่ทรงพลังมากในจีน
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นวับๆคือ ธุรกิจในต่างประเทศก็เริ่มเห็นกำไรแล้วเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ อันนั้นเป็นสัญญาณบวกเล็ก ๆ ที่น่าสนใจ คือใน คิว ทู สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ธุรกิจต่างประเทศเขาพลิกกลับมามีกำไรได้นิดหน่อยแล้ว จากที่ปีก่อนยังขาดทุนอยู่ ถ้าเขาสามารถบริหารจัดการควบคุมค่าใช้จ่ายในต่างประเทศได้ดีต่อเนื่อง ส่วนนี้ก็จะมาช่วยให้ภาพรวมกำไรของบริษัทดูมั่นคงขึ้นนะครับ ไม่ได้พึ่งแค่ตลาดจีน หรือแค่ธุรกิจโฆษณาอย่างเดียว ถือเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีขึ้นครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมธุรกิจกับตัวเลขคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนสาย วี ไอ เลย อะไรคือคูเมืองหรือ moat ของ Kuaishou คะ อะไรคือความได้เปรียบที่ทำให้เขาแข่งขันได้ แล้วคู่แข่งตามทันได้ยาก
ครับ เรื่องคูเมืองของ Kuaishou เนี่ยมันไม่ได้มาจากปัจจัยเดียวนะครับ แต่มันเป็นการผสมผสานกันของหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกเลยที่ชัดเจนมากคือ Network Effect หรือพลังของเครือข่าย
เครือข่ายผู้ใช้
ครับ การที่มีผู้ใช้งานระดับเกือบ สี่ร้อยสิบ ล้านคนต่อวันเนี่ย แล้วก็มีครีเอเตอร์อีกจำนวนมากที่คอยผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ ป้อนเข้าระบบตลอดเวลาเนี่ย มันสร้างแรงดึงดูดมหาศาลเลยครับ คือยิ่งคนเยอะแพลตฟอร์มก็ยิ่งมีคุณค่า มันก็ยิ่งดึงดูดทั้งผู้ใช้ใหม่ และครีเอเตอร์ใหม่ๆ เข้ามาอีกวนเป็น loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ การจะสร้างเครือข่ายขนาดนี้ขึ้นมาแข่งเนี่ย มันต้องใช้ทั้งเวลาทั้งเงินทุนมหาศาลเลย
อืม จริงค่ะ มันสร้างยาก
ครับ อย่างที่สองที่ Kuaishou ดูจะเน้นมาก ๆ เลยช่วงหลัง ๆ คือการใช้ เอ ไอ เชิงลึก
เอ ไอ อีกแล้ว
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่แค่ เอ ไอ แนะนำวิดีโอทั่วไปนะ คือเขาลงลึกไปถึงระบบแนะนำคอนเทนต์และสินค้าที่เรียกว่า OneRec ซึ่งใช้ Generative เอ ไอ เข้ามาช่วย ให้การแนะนำมันทั้งตรงใจ แล้วก็หลากหลายมากขึ้น รวมถึงการใช้ เอ ไอ เพิ่มประสิทธิภาพโฆษณา แล้วก็อย่างที่เล่าไปคือ Kling เอ ไอ ที่เป็นเครื่องมือสร้างวิดีโอเชิงพาณิชย์โดยตรงเลย ซึ่งไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันช่วยทั้งเพิ่มการมีส่วนร่วมหรือ engagement ของผู้ใช้ ช่วยเพิ่มอัตราการซื้อหรือ conversion แล้วก็ยังสร้างรายได้ใหม่ๆ จากตัว เอ ไอ เองด้วย
การใช้ เอ ไอ นี่ดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ทั้งดึงคนให้อยู่ในแอปนานขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากคนดูให้เป็นคนซื้อให้ได้
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงปัจจัยที่ สาม ด้วย ก็คือระบบ e-commerce แบบครบวงจร หรือ closed loop e-commerce
หมายถึงยังไงคะ ครบวงจร
คือการที่ Kuaishou เขาทำให้คนดูวิดีโอ แล้วอาจจะเจอโฆษณา หรืออาจจะดูไลฟ์สดขายของ แล้วสามารถกดซื้อสินค้าได้เลย จบในแอปเดียว ไม่ต้องออกไปแพลตฟอร์มอื่น มันลดขั้นตอน ลดความยุ่งยากทำให้การตัดสินใจซื้อมันง่ายขึ้น เร็วขึ้น ซึ่งโมเดลแบบนี้มันพิสูจน์แล้วว่า work มาก ๆ ในจีน แล้วก็เป็นช่องทางที่แบรนด์ต่าง ๆ นิยมมาลงโฆษณาด้วยครับ
ฟังดูมีคูเมืองที่น่าสนใจหลายด้านเลยนะคะ ทั้งฐานผู้ใช้ เอ ไอ แล้วก็ e-commerce ที่ทำครบวงจรในแอป แต่เอ่อในขณะเดียวกันคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่าง Douyin หรือ TikTok จีน เขาก็มีสิ่งเหล่านี้คล้ายๆกันหรือเปล่าคะ คูเมืองของ Kuaishou นี่แข็งแกร่งพอจะต้านทานการแข่งขันที่รุนแรงมากๆนี้ได้จริงหรอคะ
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดของ Kuaishou เลยจริง ๆ ครับ คือแม้ว่าเขาจะมี Network Effect มี เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นมา แต่ก็ต้องยอมรับว่า Douyin ซึ่งเป็นของ ByteDance เนี่ยเขามีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีทรัพยากรหนุนหลังที่แข็งแกร่งกว่ามาก การแข่งขันมันเลยดุเดือดสุด ๆ ครับ ทั้งในแง่การแย่งชิงผู้ใช้งาน แย่งเวลาที่คนใช้ในแอป แย่งเม็ดเงินโฆษณา แล้วก็ส่วนแบ่งตลาดอีคอมเมิร์ซด้วย เพราะฉะนั้นคูเมืองของ Kuaishou เนี่ยมีอยู่จริงครับ แต่มันก็เป็นคูเมืองที่ต้องคอยดูแล ต้องลงทุนพัฒนาต่อเนื่องตลอดเวลา เพื่อรักษาความได้เปรียบตรงนี้เอาไว้ให้ได้ ท่ามกลางการแข่งขันที่หนักหน่วงจริง ๆ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นความท้าทายใหญ่จริง ๆ แล้วในมุมของผู้บริหารล่ะคะ ใครเป็นคนกุมบังเหียนอยู่ตอนนี้ แล้วน่าเชื่อถือแค่ไหนคะ
ครับ ผู้นำหลักตอนนี้คือคุณเชิงอิกเซียวนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเลย แล้วก็ดำรงตำแหน่งทั้งประธานและ ซี อี โอ คือมีการส่งผ่านอำนาจมาจากผู้ร่วมก่อตั้งอีกท่านคือคุณซูหัว มาก่อนหน้านี้ ซึ่งดูแล้วเป็นการวางแผนระยะยาวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนกระทันหัน และก็ยังดูให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ส่วนทีมการเงินก็มีคุณบิงจินเป็น ซี เอฟ โอ โครงสร้างองค์กรโดยรวมก็ดูชัดเจนดีครับ แล้วการที่ผู้ก่อตั้งยังนำทัพเองเนี่ย ก็มักจะเป็นสัญญาณที่ดีในมุมมองของนักลงทุนเน้นคุณค่านะครับ
โอเคค่ะ ฟังปัจจัยบวกมาพอสมควรแล้วนะคะ มาดูด้านความเสี่ยงกันบ้างดีกว่าค่ะ Kuaishou มีอะไรที่นักลงทุนต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างคะ
ถือเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งเลย การต่อสู้กับ Douyin ในทุกๆมิติ ทั้งแย่งผู้ใช้ แย่งครีเอเตอร์ แย่งงบโฆษณา แย่งส่วนแบ่งอีคอมเมิร์ซ มันทำให้ Kuaishou ต้องทุ่มงบลงทุนมหาศาลต่อเนื่องเลยครับ ทางด้าน อาร์ แอนด์ ดี โดยเฉพาะเรื่อง เอ ไอ ที่ต้องพัฒนาให้ทัน หรือให้เหนือกว่าคู่แข่ง ทางด้านการตลาดเพื่อดึงดูดคน ดึงดูดร้านค้า และก็การพัฒนาระบบหลังบ้านสำหรับอีคอมเมิร์ซ โลจิสติกต่างๆ ซึ่งการลงทุนหนักๆพวกนี้มันก็กดดันอัตรากำไรหรือ margin ไม่ให้ฟื้นตัวได้เต็มที่ แล้วก็อาจจะทำให้กำไรผันผวนได้ง่ายครับ
ค่ะ การแข่งขันนี่หนักหน่วงจริงๆ
ครับ ความเสี่ยงที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือกฎระเบียบในจีน
อ๋ออันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะสำหรับหุ้นเทคจีน
ใช่ครับ เป็นความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้เลย แล้วก็เกิดขึ้นได้ตลอด ล่าสุดนี้เพิ่งมีข่าวเมื่อ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี่เอง หน่วยงานกำกับดูแลด้านไซเบอร์ของจีน เขาก็เพิ่งเรียก Kuaishou กับวีโบไปคุย ไปปรับปรุงเรื่องการจัดการเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ยังไม่นับรวมพวกข่าวการตรวจสอบฝั่งอีคอมเมิร์ซที่อาจจะมีมาเป็นระยะระยะ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจได้ หรืออาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาได้ เราต้องคอยติดตามข่าวพวกนี้อย่างใกล้ชิดเลยครับ
เรื่องกฎระเบียบในจีนนี่เป็นสิ่งที่นักลงทุนหุ้นเทคจีนกังวลกันมาตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจ และก็วัฏจักรของอุตสาหกรรมโฆษณาด้วย คือถ้าเศรษฐกิจจีนโดยรวมมันชะลอตัวลงเนี่ย งบโฆษณามักจะเป็นสิ่งแรก ๆ เลยที่บริษัทต่างๆเขาจะตัดลดกัน ซึ่งก็จะกระทบรายได้หลักของ Kuaishou โดยตรง แล้วก็ค่อนข้างเร็วด้วย และสุดท้ายก็คือการกระจุกตัวของรายได้ครับ ถึงแม้ Kuaishou จะพยายามโตในส่วนอีคอมเมิร์ซแล้วก็เริ่มมีรายได้จาก เอ ไอ เข้ามาช่วยบ้างแล้ว แต่ถ้าดูจริง ๆ รายได้ส่วนใหญ่มากๆ ก็ยังมาจากโฆษณาเป็นหลักอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจโฆษณาเกิดเจอปัญหาขึ้นมา มันก็จะกระทบภาพรวมของบริษัทค่อนข้างมากครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มีทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูจริง ๆ ทีนี้พอเราพิจารณาทั้งหมดนี้แล้ว มาถึงเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องมูลค่าณปัจจุบันค่ะ ราคาหุ้นตอนนี้มันสะท้อนปัจจัยบวกปัจจัยลบเหล่านี้ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ครับ ถ้าดูนะวันที่ประมาณ แปด ตุลาคม สอง สองพันยี่สิบห้า นะครับ มูลค่าตลาดหรือ Market Cap ของ Kuaishou จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ฮ่องกง แต่ที่น่าสังเกตคือ ราคาหุ้นในช่วง ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันแกว่งตัวแรงมากนะครับ กรอบนี่กว้างเลย ระหว่าง สามสิบแปด ถึง เก้าสิบสาม ดอลลาร์ฮ่องกง
โห แกว่งเยอะมาก
ใช่ครับ มันสะท้อนความผันผวนแล้วก็ความอ่อนไหวต่อข่าวสารของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในจีนได้เป็นอย่างดีเลย ทีนี้ถ้าเราลองดูอัตราส่วนพื้นฐานอย่างเช่น ราคาต่อกำไรหรือ พี อี ratio โดยใช้กำไรย้อนหลัง สิบสอง เดือนหรือ ที ที เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นวิธีดูความถูกแพงเบื้องต้นเนี่ย มันจะอยู่แถวๆประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง เท่าครับ ตัวเลขอาจจะต่างกันนิดหน่อยตามแหล่งข้อมูลหรือวิธีการคำนวณกำไรนะครับ ซึ่งระดับนี้ก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับสำหรับบริษัทอินเทอร์เน็ตจีนที่กลับมาทำกำไรได้ชัดเจนแล้ว คือมันไม่ได้ถูกเหมือนช่วงที่ตลาดแบบ panic หนักๆก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่ได้แพงลิ่วเหมือนยุคก่อนหน้าที่ตลาดคาดหวังการเติบโตสูงมากๆ
การที่ พี อี อยู่ระดับนี้แล้วก็บวกกับการที่บริษัทประกาศซื้อหุ้นคืนตั้ง สิบหก พันล้านดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็เพิ่งประกาศจ่ายปันผลพิเศษครั้งแรกด้วย อันนี้ถือเป็นสัญญาณว่าบริษัทเริ่มมองว่าราคาหุ้นตัวเองน่าสนใจ แล้วก็อยากจะคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆในมุมนั้นเลย การซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันก็สื่อว่าผู้บริหารอาจจะมองว่าราคาหุ้นณปัจจุบันมันอาจจะต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงที่เขาประเมินไว้ แล้วการเริ่มจ่ายปันผลมันก็สะท้อนความมั่นใจในกระแสเงินสด แล้วก็ผลกำไรในอนาคตด้วย รวมถึงการให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้นมากขึ้นจริง ๆ เมื่อบริษัทเริ่มมีกำไร มีสถานการณ์การเงินที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
ค่ะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ มีอะไรบ้างที่อาจจะเป็นตัวเร่ง หรือ catalyst ที่จะช่วยผลักดันมูลค่าบริษัทให้เพิ่มขึ้นไปได้อีกในอนาคตคะ
ครับ ปัจจัยหนุนที่เป็นไปได้ก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ การเติบโตของ เอ ไอ เชิงพาณิชย์ที่คุยกันไป คือถ้าไอ้เจ้า Clinking เอ ไอ เนี่ย มันได้รับการยอมรับแล้วก็ใช้งานอย่างแพร่หลายจริง ๆ จากพวกครีเอเตอร์จากแบรนด์ต่างๆ ในการเอาไปสร้างวิดีโอโฆษณาหรือคอนเทนต์ต่างๆ หรือถ้าระบบแนะนำอย่าง OneRec มันพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าช่วยเพิ่มเวลาใช้งานช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ นะครับ อันนี้มันจะช่วยหนุนทั้งรายได้ฝั่งโฆษณา แล้วก็ฝั่งอีคอมเมิร์ซเลย แล้วก็อาจจะช่วยเรื่อง Margin หรืออัตรากำไรได้ด้วย เพราะมันเป็นบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูง
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ อย่างที่ สอง ก็คือ e-commerce ยังโตต่อเนื่อง แล้วก็สามารถเพิ่มความสามารถในการทำกำไรได้ คือการที่ จี เอ็ม วี มันยังโตได้ระดับ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้ดีมากนักเนี่ย ก็ถือว่าน่าประทับใจแล้วนะครับ ถ้า Kuaishou สามารถพัฒนาระบบหลังบ้าน โลจิสติกส์ หรือควบคุมคุณภาพผู้ขายได้ดีขึ้น จนสามารถเก็บค่าธรรมเนียมหรือ take rate ได้สูงขึ้น หรือทำให้คนกลับมาซื้อซ้ำบ่อยขึ้นได้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น upside ที่สำคัญมากเลย
ค่ะ
และอย่างสุดท้ายก็คือ ธุรกิจในต่างประเทศสามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืน คือตอนนี้มันเพิ่งเริ่มพลิกมามีกำไรนิดหน่อย ถ้าเขาสามารถทำให้มันเป็นกำไรที่ต่อเนื่อง แล้วก็เติบโตได้จริง ๆ ในตลาดสำคัญสำคัญที่เขาเลือกเข้าไปลงทุนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแหล่งรายได้และกำไรใหม่ ที่ช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็เพิ่มมูลค่าโดยรวมให้บริษัทได้จริง ๆ ครับ
ฟังทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าเราจะลองสรุปตาม checklist ของนักลงทุนเน้นคุณค่าอย่างวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ย เราควรจะตั้งคำถามกับตัวเองยังไงบ้างคะ ก่อนจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับ Kuaishou
ครับ ลองไล่เรียงเป็นข้อ ๆ ดูนะครับ ตามแนวคิดของ วี ไอ เลย ข้อแรก เราเข้าใจธุรกิจนี้ดีพอหรือยัง Circle of Competence คือไม่ใช่แค่รู้ว่าเขาทำอะไรขายอะไรนะครับ แต่ต้องเข้าใจลึกลงไปว่า Kuaishou ชนะคู่แข่งและแพ้ในเกมนี้ได้อย่างไร กลไกของรายได้จากโฆษณา จาก e-commerce จาก เอ ไอ มันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงในสนามรบวิดีโอสั้นของจีนที่ดุเดือดขนาดนี้ ถ้าเรายังตอบคำถามพวกนี้ได้ไม่ชัดเจน ก็อาจจะแปลว่าเรายังไม่ได้เข้าใจธุรกิจนี้ดีพอจริง
ค่ะ ต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง
ๆ ครับ ข้อ สอง คูเมืองที่ว่าเนี่ยมันแข็งแกร่งและยั่งยืนจริงหรือเปล่า ไอ้ Network Effects เอ ไอ Closed Loop E-commerce ที่เราว่าดีเนี่ย ต้องถามตัวเองต่อว่า มันทนทานแค่ไหน ทนทานต่อการโจมตีของคู่แข่งที่ตัวใหญ่กว่า ทรัพยากรเยอะกว่าได้ไหม แล้วทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบที่คาดเดาไม่ได้ในจีนได้หรือเปล่า คูเมืองนี้มันกว้างพอ ลึกพอที่จะปกป้องผลกำไรของบริษัทในระยะยาวได้จริงๆไหม อันนี้ต้องคิดหนักอยากเลยครับ
อืม สำคัญมากค่ะ
ข้อ สาม ผู้บริหารที่เราเห็นเนี่ยไว้ใจได้และเก่งจริงไหม Management การที่ผู้ก่อตั้งยังอยู่ มุ่งเน้นเทคโนโลยี เริ่มคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นอันนี้เป็นสัญญาณบวกครับ แต่เราก็ต้องดูผลงานต่อไปด้วยว่า เขาจะสามารถนำพาบริษัทฝ่าฟันความท้าทายข้างหน้า ทั้งเรื่องการแข่งขัน ทั้งเรื่องกฎระเบียบ แล้วก็สร้างการเติบโตที่ยั่งยืนต่อไปได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ต้องดูระยะยาว
และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับ วี ไอ คือมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือยัง Margin of Safety ครับ คือ Kuaishou อาจจะเป็นบริษัทที่ดีขึ้นมากแล้วจริง ๆ นะครับ แต่คำถามคือราคาณปัจจุบันเนี่ย มันดีพอหรือยัง มันถูกพอหรือยัง จุดที่น่าสนใจอาจจะไม่ใช่แค่ว่า พี อี ต่ำกว่า สิบแปด เท่า หรือต่ำกว่านั้นเท่านั้นเท่านี้ แต่ต้องถามว่าราคานี้มันได้สะท้อนความเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันไป ทั้งเรื่องกฎระเบียบ ทั้งเรื่องการแข่งขันที่รุนแรง ไปมากพอสมควรแล้วหรือยัง เพราะถ้าเราไปเข้าซื้อในราคาที่สูงเกินไป ถึงแม้ว่าบริษัทมันจะดีมากๆ แต่ผลตอบแทนที่เราคาดหวังมันก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับครับ
สรุปก็คือภาพรวมธุรกิจดูฟื้นตัวชัดเจนนะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นจริง ๆ ทั้งด้านกำไร e-commerce แล้วก็ เอ ไอ แต่ในขณะเดียวกันความเสี่ยงใหญ่ ๆ ทั้งการแข่งขัน แล้วก็เรื่องกฎระเบียบ ก็ยังเป็นเงาตามตัวอยู่ การตัดสินใจลงทุนจึงน่าจะอยู่ที่ว่า ราคาณปัจจุบันเนี้ยมันให้ส่วนเผื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ที่เพียงพอสำหรับความไม่แน่นอนเหล่านี้แล้วหรือยัง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แล้วอาจจะต้องลองถามตัวเองด้วยคำถามสุดท้ายแบบสุดๆ เลยก็ได้ครับว่า ถ้าสมมติว่าตลาดหุ้นจะปิดไปเลย ห้า ปี แล้วเราไม่สามารถซื้อขายหุ้น Kuaishou ได้เลยเนี่ย เราจะยังนอนหลับสบายใจกับการเป็นเจ้าของบริษัทนี้อยู่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ เรายังเชื่อมั่นในธุรกิจระยะยาวของเขา แล้วราคาปัจจุบันมันก็ดูสมเหตุสมผล มี margin of safety ในระดับที่เราพอใจแล้ว การพิจารณาทยอยลงทุนก็อาจจะเป็นไปได้ครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบ หรือไปไล่ซื้อตอนที่ราคามันวิ่งไปไกลแล้ว
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังชอบการเจาะลึกแบบนี้นะคะ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้ได้เลยค่ะ และถ้าอยากให้เราทำคลิปวิเคราะห์เรื่องไหน หรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นอะไรเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์แนะนำกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ